ว้าแดงไม่ยอมถอนทัพจริงๆครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทางการว้าแดงได้ออกหนังสือ ให้ประชาชนทราบว่าทางว้าแดงไม่ยอม ที่จะถอนทัพออกจาก ชายแดนไทยนะครับท่านผู้ชมทางการไทยหรือว่าทางคนไทยจะว่ายังไงครับท่านผู้ชม มาติดตามมารับชมคลิปนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับว้าแดงหลังวันที่ 18 ธันวาคม หากยังดื้อรั้นที่จะอยู่บนยอดเขา ความอดทนของกองทัพไทยคงถึงขีดจำกัดแล้วจริงๆนะครับ
ก็คือเอาคนเข้าไปยิงปั๊บแป๊ะแล้วกลับมาไม่ได้ เราก็ควรจะต้องใช้ลูกยาวนะก็ใช้ยิงลูกยาวเข้าไปแล้วก็ตรงนั้นจะกลายเป็น no man's land ซึ่งเราก็ใช้ปืนใหญ่ได้นะครับระยะ 40 กิโลเมตรเนี่ยทางว้าทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องไผ่มดสุขูสุขคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 441 และใน EP นี้อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้น หากว้าไม่ยอมถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนหน้านี้พี่ๆก็อาจจะเห็นประเด็นที่มีทหารว้าแดงออกมาท้าทายกองทัพไทย และกองกำลังของเจ้ายอดศึกว่าถ้าไทยและเจ้ายอดศึกอยากจะยิงก็ยิงมาได้เลยว้าไม่ได้กลัว แต่ถ้ายิงมาพวกเราจะใช้เวลาแค่ 3 วัน เท่านั้นจะบุกไปถึงเชียงใหม่เลย ป้องกันตัวเองไว้ให้ดีละกันนะครับ แม้อาวุธยุทโธปกรณ์ของเราสู้ไทยไม่ได้ แต่ประสบการณ์การรบของเราเยอะนะครับ ทหารแต่ละนายฝึกรบกันมาอย่างน้อย 9 ปี ดังนั้นมาเลยพร้อมรบอยู่แล้ว ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ทหารไทยที่มีชื่อว่าจาโตได้โต้กลับว่าว้าขอเวลา 3 วัน แต่ถ้ารบกันจริงทหารไทยขอแค่วันเดียววันเดียวเท่านั้นว้าแดงสูญหายแน่นอน นี่คือเหตุผลที่กองทัพบกไทยซ้อมกันบ่อยนะครับ เพราะว่าเวลารบจริง จึงจะสามารถเอาชนะศัตรูได้และชำนาญการ แต่พวกเราไม่รบด้วยทหารหรอกครับ พวกเรามีปืนใหญ่ ATMG ซึ่งสามารถยิงได้ 40 กิโลเมตร นอกจากนั้นก็ยังมี DTI ต้องแจ้งให้ว้าแดงรับรู้ เลยว่าอาวุธไทยครบครันมาก ที่ว้าแดงบอกว่าประสบการณ์สู้รบไทยสู้ว้าแดงไม่ได้ อันนี้ไม่เถียง แต่ถ้าจะเอาอาวุธมาเทียบกันนายทหารฐานนี้ขอเถียงใจขาดนะครับ เพื่อให้ข่าวเรามีอรรถรสมากขึ้นนะครับ เราไปชมวิดีโอของพี่เขาหน่อยนะครับผม
ทหารว้าบอกว่านะครับเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับไทยนะครับอย่าไปเชื่อโซเชียลมากนะครับมีคนปลุกกระแสให้เรารบกันเองประมาณนั้นนะครับแล้วทีเนี้ยนะครับจากท่าทีที่เขาออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดแบบนี้แล้ว <laughs> วันที่ 18 นี้เขาจะถอยไหมเขาจะไม่ถอยเขาจะเอายังไงต่อนะครับก็มีทหารว้านายหนึ่งครับบอกว่านะครับจะยิงกันเหรอก็มาดิอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาใช้เวลาไม่เกิน 3 วันบุกถึงเชียงใหม่นะครับ
แต่ก็เสียเขา ดียินวันเนาะมาย้อนลัดเนาะ จุ่มศึกไทยเขาไหน
ไม่เกิน 3 วันนะครับ
จุ่ม ยอดศึกเขาไหน
แต่ถ้าเกิดว่าไทยทำการรบนะครับ ให้ไม่เกินวันเดียว ว้าตรงนั้นนะหมดเลย ไม่เกินวันหนึ่งหมดนะครับ นั่นแหละนะครับ ถามว่าทำไมทหารไทยถึงซ้อมบ่อยนะครับ เพราะว่าซ้อมจะได้เสมือนจริงนะครับ เวลาที่เราทำการรบก็จะได้ทำเป็นนะครับ มันจะไม่ได้ลนลานนะครับ ซ้อมบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับ จนเกิดความชำนาญนะครับ เขาถึงซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆครับ นั่นแหละทหารไทยนะครับ ถามว่าไม่มีประสบการณ์ในการสู้รบทุกวันนี้นะครับ ในการสู้รบกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอะไรนะครับ โดรนตรวจการลาดตระเวนภูมิประเทศนะครับ ถึงมาออกแผนนะครับ วางแผนที่ทำการเข้าตี หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ออกมาวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จนะครับ เฮ้ย พื้นที่ตรงนี้สามารถใช้เครื่องบิน F-16 ไปทิ้งระเบิดได้นะครับ คาดการณ์แล้วว่าได้ไม่คุ้มเสีย แล้วก็ยังมีปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่ ATMG นะครับยิงปึ้งนะครับ ยิงได้ไกลสุดระยะ 40 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าเราจะใช้ DTI นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ค่อนข้างพร้อมเสร็จสรรพนะครับ เขาบอกว่าประสบการณ์ในการรบสู้ว้าไม่ได้ อันเนี้ยก็คือประเทศไทยอาจจะไม่เคยมีการสู้รบมาก่อน อันนี้เข้าใจครับ แต่ถ้าท่านบอกว่าประสบการณ์สู้ว้าไม่ได้ อันนี้ผมก็เถียงใจขาดแหละนะครับทหารไทยอาจจะไม่เคยมีหรอกสงครามในการสู้รบในเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าทหารไทยส่วนใหญ่แล้วนะแทบทุกหน่วยเลย ไปปฏิบัติการนะครับทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนที่ทัพภาค 1 2 3เนี่ยจะถอนกำลังกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ นั่นแหละนะครับประสบการณ์มีเหมือนกันครับ แค่แตกต่างกันแค่ภูมิประเทศแค่นั้นแหละนะครับ
นอกจากเรื่องของการโต้กลับของทหารไทยก็ยังมีบทสัมภาษณ์จากท่านพงศกร รอดชมพูนะครับ ท่านบอกว่าหลังวันที่ 18 ธันวาคมนี้ถ้าว้าแดงยังไม่ถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทท่านขอแนะนำแบบนี้เลยนะครับ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
อันนี้แบบไม่ต้องใช้กำลังมากเลยนะ ใช้อาวุธลูกยาวอย่างเดียว แล้วขั้นต้นเวลาใช้อาวุธลูกยาวซึ่งเขาทำเป็นประจำเป็นประเพณีทางทหารเนี่ยเขาจะยิงระเบิดควันก่อน ไปอยู่บนหัวเขาไปลูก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 เรียงไปให้เขามองไปข้างบนแล้วก็มองว่าเอาจริงเปล่าแต่เขามองเฮ้ยไม่ค่อยดี มันอยู่บนหัวเรานี่นะแล้วก็ถอยเดี๋ยวอาจจะบอกว่าผมจะยิงให้ดูก่อนนะวันนี้นะถ้าพรุ่งนี้คุณยังอยู่ผมจะลงที่กลางฐานคุณแล้วเรายิงให้ดูเรายิงแม่นขนาดไหนเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่อันนี้แบบช่วยกันเต็มที่แล้วนะไม่ใช่ยิงตรงเลยอะไรเงี้ยให้เห็นก่อนเห็นเขาจะถอยเพื่อไม่การมีการเสียเลือดเนื้อแต่ถ้ายังยอมยังดื้อมันก็ต้องยิงใส่ฐานมันไม่มีทางเลือกแต่ผมเชื่อว่าไม่ถึงจุดนั้นผมเชื่อว่าตั้งแต่จีนได้รับสัญญาณจากเราเนี่ยเขาก็จะให้ถอยแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องฝ่ายการเมืองไม่ใช่ทหารปัจจุบันเห็นบอกว่าให้ทหารทำนู่นทำนี่ไม่ถูกมันเป็นหน้าที่ฝ่ายการเมืองไม่ใช่หน้าที่ทหารทหารก็ป้องกันประเทศเฉยๆก็คือเขายิงไงเขามีหน้าที่ยิงปืนแล้วไม่เรื่องที่ฝ่ายการเมืองคุณต้องไปคุยคุณต้องเริ่มคุยเดี๋ยวนี้ไม่งั้นทหารไม่รู้ทำไงพอถึงเรื่อง18ทำไงให้เขาเบอร์บาเหรองงใช่ไหมผมบอกให้18เขาไม่ไปแล้วทำไงดีล่ะครับได้คุณต้องไปบอกคุณไปเดินงานการเมืองขนานไปไม่ใช่ส่งสีประท้วงไปพม่าชาติหน้าก็ถึงจะไปเพราะพม่าเขาส่งให้ว้าไม่สนใจหรอกคุณต้องไปบอกจีนนู่นบอกพม่าเป็นประเพณีบอกจีนให้เขาจัดการพอจีนจัดการปั๊บเนี่ยเขาจะถอยก็จบงานก็เลิกกันไปมันควรจะเร็วกว่านี้นะจริงๆมันจะเริ่มหลายวันแล้วเนี่ยมันจะเข้าใกล้18แล้วไม่ควรให้ถึง18ก่อนแล้วค่อยคิดต่อว่าจะทำอะไรงั้นอย่าให้ผิดพลาดคุณต้องเดินงานขนานเลยฝ่ายการเมืองเดินแล้วก็ส่งสัญญาไปทางจีนทันทีให้เขาช่วยนะครับนั่นเป็นวิธีการที่จะไม่เกิดเสียการ ขัดแย้งเกิดการอะไรต่างๆเพราะเรายังต้องอยู่กับว้าไปอีกนานนะครับแต่ผมยังไม่เห็นด้วยเรื่องยาเสพติดนะยังไงผมยังเชื่อว่าไม่ควรจะต้องมีว้าอยู่ใกล้ๆคุณต้องไปไกลๆแล้วเราก็พยายามที่ทำไงให้มัน buffer ที่จะไม่ให้ยาเสพติดเข้าไทยได้ง่ายๆนะเราต้องจัดการตรงนี้ให้ได้น้อยสุดถ้ามีเฉพาะว้าเหนือไม่ควรมีว้าใต้อย่างนั้นต้องออกไปให้หมดให้ได้นะครับถึงจะประเทศไทยจะปลอดภัยเพราะประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆไปพูดกับจีนนะควรจะพูดสองเรื่องด้วยซ้ำไปเรื่องให้เขาถอนไปแล้วก็ให้ทางว้าใต้เนี่ยเลิกส่งยาเสพติดเข้าไทยเพราะยาเสพติดของว้าไม่ส่งเข้าจีนนะแล้วก็บอกเราก็อยากมีชีวิตแบบพวกคุณน่ะคือไม่มียาเสพติดทำได้ไหมล่ะบอกว้าเขาหน่อยแต่ถ้าไม่ยอมก็ต้องซัดกันก็แค่นั้นเองครับคือว้าเนี่ยเป็นกองกำลังที่เรียกว่าชนกลุ่มน้อยที่มีเข้มแข็งที่สุดในพม่าทำไมเพราะมีต่างมาจากไหนยาเสพติดส่งจากไทยนะประเทศไทยชาวไทยคนไทยไม่ทุกบ้านเป็นส่วนใหญ่เนาะส่งให้เงินให้ว้าเพื่อให้ว้าไปซื้ออาวุธออกมาจากจีนก็เลยมีอาวุธเยอะแยะไปหมดแล้วอาวุธที่ว่าเนี่ยก็มีอาวุธถึงระดับปืนครกก็คือเป็นถือว่าเป็นทหารราบเบากันแล้วกันนะไม่ถึงขนาดหนักนะปืนใหญ่ก็ยังไม่ถึงขนาดเราแต่ว่าก็มีแสนยานุภาพเรียกว่าไม่มีใครกล้าสู้ตัวของกองทัพพม่ายังไม่กล้าเลยแล้วจะสังเกตว่านี่ไม่เคยรบกับใครเลยนะนั่งนิ่งเลยทุกคนจะโกก้งโกกั้งรบอะไรวุ่นวายหมดกับพม่าก็เฉยอยู่เฉยคอยจะสร้างรัฐของตัวเองเฉยๆเพราะเขามีทั้งเงินมีทั้งคนแล้วก็มีทั้งอาวุธคนมีเท่าไหร่ที่ติดอาวุธ 30,000 ฝึกอยู่9ปีแต่ละคนนะซึ่งเราพลทหารเราเนี่ยฝึกแป๊บเดียวใช่ป่ะต่างจากเขานะก็9ปีดังนั้นในความเชี่ยวชาญความชำนาญเนี่ยมันจะต่างกันส่วนเขาเนี่ยชำนาญการรบในป่าอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเขาซึ่งเราตอนนี้เริ่มหมดความชำนาญเรื่องนี้ไปแล้วแต่ถ้ารบตามแบบรบด้วยอาวุธหนักเนี่ยเราเหนือกว่ามันก็ต้องมีความต่างกันดังนั้นเราก็ไม่คงจะไม่เข้าไปบุกเข้าไปข้างในนั้นเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องอาวุธลูกยาวเนี่ยเราดีกว่าเราถ้าเจอเป้าหมายระบุเป้าหมายได้เมื่อไหร่เนี่ยหรือมีบัญชีเป้าหมายครบถ้วนเนี่ยเราก็สามารถจะจัดการได้แล้วแถมมาเลยว่าวิธีการถ้าจะมีปัญหาการใช้กำลังจริงๆเนี่ยอย่าทำแบบเปาะแปะก็คือเอาคนเข้าไปยิงเปาะแปะแล้วกลับมาไม่ได้ ถ้าจะมีการใช้กำลังจริงๆซึ่งภาวนาไม่ให้มีเนี่ยนะครับเราก็ควรจะต้องใช้ลูกยาวนะครับอย่าไปใช้กำลังทหารเข้าไปแบบที่ว่าเอากำลังไปยึดบนยอดเขาอะไรต่างๆซึ่งเขาเลิกกันแล้วนะก็ใช้ยิงลูกยาวเข้าไปแล้วก็ตรงนั้นจะกลายเป็น no man's land ซึ่งเราก็ใช้ปืนใหญ่ได้นะครับระยะ 40 กิโลเมตรเนี่ยทางว้าทำอะไรเราไม่ได้นะครับแต่บางคนก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวว้าก็ยิงใส่บ้านเรือนเราถ้ายิงใส่บ้านเรือนเราก็ต้องซัดให้หนักครับทีนี้ก็ยิงยาวเลย100 กว่ากิโลเรามีอยู่แล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะยิงใส่ได้หมดเลยเพื่อจะปรามแล้วก็ต้องทำทีเดียวไม่ต้องทำแบบค่อยๆปะทะเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำทีเดียวให้หนักแล้วจบมันก็จะได้ไม่มีปัญหาต่อแต่ถ้าเกิดทำแบบเหยาๆแย่ๆเนี่ยมันจะกลายเป็นรบยืดเยื้อแล้วเราจะเสียเปรียบ
ท่านพงศกรแนะนำว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้กำลังพลแนะนำให้ใช้อาวุธลูกยาวอย่างเดียวและก่อนที่จะใช้อาวุธลูกยาวสิ่งที่ทางการทหารเขาทำกันเป็นประเพณีอยู่แล้วคือการยิงระเบิดควันเป็นลูกๆไปบนหัวของว้าแดงเมื่อว้าเห็นสัญญาณเตือนเหล่านี้นะครับก็จะรู้ทันทีเลยว่าไทยเอาจริงแล้วนะครับว้าก็อาจจะถอยไปแต่ถ้าว้ายังดื้อนะครับมันก็ไม่มีทางเลือกเราจำเป็นต้องยิงใส่ฐานทัพเลยนะครับท่านพงศกรยังรอต่ออีกว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนั้นเพราะจีนอาจจะเตือนว้าแดงไปแล้วแต่ฝ่ายการเมืองของไทยควรที่จะติดตามเรื่องนี้ควรที่จะประสานหาจีนโดยเร็วไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันที่ 18 หรอกนะครับเรื่องการไปคุยกับจีนเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองไม่ใช่หน้าที่ของทหารทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยมีหน้าที่ยิงปืนจะบอกว่าทำไมทหารไม่ทำอะไร ไม่ได้นะครับ ท่านพงศกรยังย้ำอีกว่า อย่าไปเรียกร้องจากพม่า เพราะว้าแดงไม่ฟังพม่า รอถึงชาติหน้าก็ไม่จบนะครับ ถ้าจะให้จบต้องนำเรื่องนี้ไปคุยกับจีนอย่างเดียวนะครับ ท่านพงศกรยังแนะนำอีกว่า ถ้าจะไปคุยกับจีนไม่ควรที่จะคุยเรื่องเดียว ควรที่จะคุย 2 เรื่องด้วยกัน 1. เรื่องรุกล้ำดินแดนนะครับ 2. เรื่องส่งยาเสพติดเข้าไทยนะครับ เพราะทุกวันนี้เกือบทุกบ้านมีคนติดยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับ ดังนั้นว้าไม่ควรที่จะอยู่ในบริเวณตะเข็บชายแดน เพราะมันสะดวกในการลักลอบส่งยาข้ามมาไทยนะครับ ในเรื่องของแสนยานุภาพและกำลังพลของว้านะครับ ท่านพงศกรบอกว่าว้านั้นเป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลสูงสุดในพม่า เหตุผลที่ว้าแดงมียุทโธปกรณ์เยอะนะครับ เพราะว่าว้านั้นมีเงิน ถ้าถามว่าเงินมาจากไหน แน่นอนว่าเงินมาจากการค้าขายยาเสพติด ซึ่งไทยก็ลูกค้ารายใหญ่ที่ส่งเงินให้ว้านะครับ หลังจากนั้นว้าก็นำเงินเหล่านี้ไปซื้ออาวุธจากจีนอีกที อาวุธที่ว่านี้ก็เป็นระดับปืนครก ไม่ถึงกับว่าจะเป็นทหารราบหนักนะครับ อาจจะเรียกว่าทหารราบเบา ปืนใหญ่ของว้ายังไม่สามารถเทียบกับไทยได้ แต่ว่าถ้าจะเทียบกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นในพม่าก็ถือว่ามีแสนยานุภาพมากนะครับ ไม่มีใครกล้าสู้เขา ตัวของกองทัพพม่าเองยังไม่กล้าเลยนะครับ สำหรับกำลังพลของว้าแดงมีอยู่ 30,000 นาย แต่ละนายฝึกมา 9 ปีนะครับ แต่พลทหารของไทยฝึกแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งต่างจากว้าแดง ดังนั้นความเชี่ยวชาญ ความชำนาญงาน มันก็จะต่างกันไป ว้าแดงเองชำนาญในการรบในป่า นี่คือจุดแข็งของเขา แต่ถ้ารบด้วยอาวุธหนักไทยเราเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นไทยเราไม่ควรที่จะเข้าไปบุกรังว้า อาจจะโดนกับดักว้าได้ เราควรที่จะใช้อาวุธปืนยาวยิงจากระยะไกลนะครับ เพื่อปกป้องนายทหารของเรา ถ้าเราสามารถระบุเป้าหมายเมื่อไร เราสามารถจัดการได้สบายเลย ดังนั้นท่านพงศกรก็เลยแนะนำว่า อย่าเอาทหารเข้าไปรบเปาะแปะแล้วก็ออกมานะครับ เราควรที่จะใช้อาวุธยาว 40 กิโลเมตร ถ้าว้าแดงยิงใส่บ้านเรา เราก็จัดให้หนักเลยนะครับ เพราะ 100 กว่ากิโลเมตรเราก็มีอยู่แล้วนะครับผม ต่อกับประเด็นนี้เรามาดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันบ้างว่าจะมีมุมมองกันอย่างไร ชาวไทยท่านแรกนะครับให้มุมมองว่าทหารไทยอาวุธประสิทธิภาพสูง แต่ยังไม่ได้ฆ่าว้าสักคนเดียว แต่อาวุธของว้ายาเสพติดราคาไม่กี่บาท แต่ทำร้ายคนไทยสังคมไทยตายทุกวันนะครับ ชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่าขอบคุณครับทหารไทยผู้กล้า ชาวไทยและชาวโลกรอวันที่ 18 ครับ ว่าทหารไทยพูดจริงทำจริงไหมนะครับ ชาวไทยท่านที่ 3 ให้มุมมองว่าการรบสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพล เน้นของหนัก ตุ้มเดียวหายวับนะครับ อย่างท่านทหารว้าลูกปืนใหญ่ ท่านละ 5 ลูกก็เพียงพอแล้วนะครับ ชาวไทยท่านที่ 4 ให้มุมมองว่า ผมอยากให้คนที่ดูถูกทหารไทยไปดูประวัติการรบที่ผ่านมาให้เยอะๆ จะได้รู้ว่าทหารไทยขาดประสบการณ์จริงหรือเปล่านะครับ ชาวไทยท่านที่ 5 ให้มุมมองว่าทหารว้าจริงหรือเปล่าที่ออกมาพูด กลัวเป็นมือที่ 3 มากกว่าที่ออกมาปั่น แต่ถ้าจะรบจริงๆ หากว้าไม่มีกองกำลังสนับสนุนจากต่างชาติเข้ามาช่วยนะ ไทยจะทำให้รัฐว้าลบออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้ไม่ยากหรอกนะครับ ชาวไทยท่านที่ 6 ให้มุมมองว่า ทหารไทยเขาแค่ตีเอาพื้นที่คืนแค่นั้นแหละครับ แค่ลบฐานตรงนั้น ว้าเข้าใจอะไรผิดไปมากหรือเปล่า ถ้าว้าคิดว่าจะบุกจนถึงเชียงใหม่ ถือว่าเป็นการรบแบบเต็มรูปแบบ ไทยคงต้องวางแผนทางบก เรือ อากาศ ระดมกำลังเพื่อรบแบบเด็ดขาด สงสัยถ้าถึงขนาดนั้นคงไม่มีพื้นที่ว้าอีกต่อไปแล้ว อย่าคิดว่าไทยไม่มีประสบการณ์อะไร ถ้าจะลองของเหมือนเขมรตอนเข้าพระวิหาร ต้องยกธงเพื่อเก็บศพแทบไม่ไหว คงมีแค่ชื่อว้าแดงแน่นอนนะครับ ชาวไทยท่านที่ 7 ให้มุมมองว่า จำไว้เลย ดาวเทียมไทยคมชัดนะครับ มันสามารถจับภาพแผนที่ภาคพื้นดินได้ หาตำแหน่งพิกัดของเป้าหมายได้ทุกพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่อยู่ไหนรู้หมดนะครับ แม้แต่รูกลุ่มบังเกอร์นะครับผม ชาวไทยท่านที่ 8 ให้มุมมองว่า ทหารไทยในยุคใหม่เขาไม่มีประสบการณ์การรบก็จริง แต่ทหารยุคใหม่เขาก็ถูกสั่งสอนจากรุ่นพี่ ทหารที่เขารบจริงครับ และทหารที่เขาเคยรบจริงนี่แหละที่จะเป็นผู้นำและวางแผนให้รุ่นน้องไปรบ หรืออาจจะนำไปรบเองก็เป็นไปได้นะครับ ชาวไทยท่านที่ 9 ให้มุมมองว่า ผมเชื่อในขีดความสามารถของทหารไทย แต่มีคำถามว่ากองทัพภาคที่ 3 ปล่อยให้มันเข้ามาตั้งฐานในไทยได้ยังไง รวม 10 ปี ท่านไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกัน ถึงไม่รู้ไม่เห็นนะครับ ชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่า การรบสมัยใหม่เน้นความแม่นยำจากเรดาร์และดาวเทียม เน้นความรุนแรงเด็ดขาด ทำลายข้าศึกได้ และฝั่งเราสูญเสียให้น้อยที่สุด เขายึดพื้นที่ให้เร็วที่สุด หมดสมัยแล้วกับการขนคนเยอะๆ เพื่อมารบ สงครามตะวันออกกลางในปัจจุบันคือตัวอย่างนะครับ นั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับประเด็นนี้นะครับ พี่น้องทางบ้าน